สวัสดีครับคุณผู้ชม ผม Nae Thachakorn เนื่องจากมีคุณผู้ชมส่งข้อความมาทางคอมเมนต์บอกว่า วอลล์เปเปอร์ ของเดิมหายไปจะต้องทำยังไงคะ ซึ่งอาจจะหมายถึงนะครับ อยากได้ วอลล์เปเปอร์ ที่เราเคยใช้งานไปแล้วกลับมาใช้ใหม่นะครับผม ดังนั้นคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีกู้คืน ไม่ว่าจะเป็น วอลล์เปเปอร์ ธีม หรือว่าจะเป็นไอคอนของเดิมซึ่งเราเคยใช้ไปแล้วให้กลับมาใช้งานได้ใหม่นะครับ เราไปดูวิธีการทำกันกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่ามือถือที่ผมใช้อยู่นี้นะครับเป็นยี่ห้อ Samsung ระบบ Android เก้า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ารุ่นอื่นหรือว่ายี่ห้ออื่น หรือว่าจะเป็นระบบ iOS นะครับ จะเหมือนหรือว่าคล้ายๆกันนะฮะในการเข้าถึงหรือว่าการใช้งานที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้หรือเปล่า แต่ผมมองว่าก็คงจะคล้ายๆกันนะครับคุณผู้ชม โอเค อันดับแรกตรงนี้คุณผู้ชมสังเกตว่าพื้นหลังของผมจะเป็นสีดำใช่ไหมครับเนี่ยฮะอ่านะฮะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปเป็น วอลล์เปเปอร์ ที่ผมเคยใช้งานมาแล้วรวมถึง วอลล์เปเปอร์ ที่มากับเครื่องหรือว่ามาพร้อมเครื่องนั่นเอง อันดับแรกเลยให้คุณผู้ชมในส่วนนี้ที่พื้นที่ว่างๆเนี่ยให้คุณผู้ชมใช้นิ้วแตะแตะค้างไว้นะฮะประมาณสองวิตรงไหนก็ได้อ่าแตะค้างเลยปล่อยอ่านี่ครับก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วคุณผู้ชมด้านล่างฮะแตะไปตรงเอ่อแตะไปตรง วอลล์เปเปอร์ ตรงนี้ปั๊บหลังจากนั้นเมื่อมาถึงหน้านี้แล้วให้คุณผู้ชมด้านบนตรงนี้ขวาเอ่ยซ้ายมือฮะตรงเมนูสามขีดตรงนี้เห็นไหมครับแตะเข้าไปเลยปุ๊บแล้วมาเลือกในส่วนของคอนเทนต์ส่วนตัวเนี่ยฮะแตะเข้าไปปุ๊บนี่แหละครับและนี่ก็คือธีมหรือว่าจะเป็น วอลล์เปเปอร์ หรือว่าจะเป็นไอคอนตรงนี้นะครับก็คือคอนเทนต์ส่วนตัวของเราที่เราเคยใช้งานแล้วนั่นเองนะครับจะมีทั้งธีมทั้ง วอลล์เปเปอร์ และไอคอนและนี่ก็คือนะครับในส่วนของ วอลล์เปเปอร์ ที่ผมใช้งานไปแล้วนะครับหรือเลือกอย่างคือธีมหรือจะเป็น วอลล์เปเปอร์ ตรงนี้ผมเคยโหลดมาใช้แล้วนะครับนะครับรวมถึงไอคอนด้วยตรงนี้นะครับเอาละคราวนี้เราเจอแล้วนะครับแหล่งไม่ว่าจะเป็นธีมหรือว่า วอลล์เปเปอร์ หรือว่าไอคอนที่เราเคยใช้งานนะครับต่อไปวิธีการกลับมาใช้ใหม่ก็คือแตะไปที่ วอลล์เปเปอร์ หรือธีมตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้คือมาพร้อมเครื่องผมจะเลือกใช้อันนี้ก็แตะเข้าไปปุ๊บอ่าแล้วแตะเข้าไปใช้งานปุ๊บแล้วก็รอโหลดสักพักหนึ่งครับผม นี่ครับผมได้เรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือ พื้นหลังหรือว่าวอลเปเปอร์ที่มาพร้อมกับเครื่องนะครับผมก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับในการที่เราจะกู้คืนไม่ว่าจะเป็น วอลเปเปอร์นะครับธีมหรือว่าจะเป็นไอคอน เราสามารถที่จะกู้คืนกลับมาใช้ได้ใหม่ ก็ใช้วิธีการที่ผมแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนทันทีที่ผมมีคลิปใหม่ๆ หากมีข้อสงสัยก็ส่งข้อความมาทางคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผม Nae Thachakorn ต้องลาไปก่อนไว้ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ